พระธุดงค์พบศิลาจารึก หลังแวะสำนักสงฆ์กลางป่า เผยเรื่องลี้ลับ ผวา ไม่กล้าลุยตรวจดินแดนลึกลับ หวั่นเป็นอันตราย เกรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ จากกรณีหลวงพ่อพิทักษ์ หรือพระสมุหวิทักษ์ สันตจิตโต วัย สี่สิบสอง ปี เจ้าอาวาสวัดหนองสลิง ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ที่เดินทางไปปลีกวิเวกในช่วงเข้าพรรษา ที่สำนักสงฆ์ดอยผาแท่น ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง ซึ่งเป็นสำนักสงฆ์ดอยผาแท่นที่เก่าแก่ในอดีต เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของสามครูบา เกจิอาจารย์ชื่อดังของอำเภอบ้านโฮ่งในสมัยโบราณ มีพื้นที่ถึง หกร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ ซึ่งในทางทิศตะวันตก เรียกกันว่า เสมือนเขาวงกต หรือป่าเมืองลับแล นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าขานกันว่า ช่วงกลางคืนจะมีเสียงฆ้อง กรอง และเสียงพระสวดมนต์ดังออกมาจากป่า ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พระสมุหวิทักษ์ สันตจิตโต หรือหลวงพ่อทัก เปิดเผยว่า หลังจากอาตมาปลีกวิเวกที่สำนักสงฆ์ดอยผาแท่น และได้ทำการสำรวจบริเวณป่า โดยพบรูปปั้นฤาษีทั้งสามองค์ และเส้นทางเดินกรรมฐานเก่าแก่ของนักปฏิบัติธรรม โดยล่าสุด อาตมาได้ออกไปสำรวจทางเดินขึ้นลงเขา ลำห้วย ก็ได้พบกับศิลาจารึก สร้างด้วยปูนปั้น พระสมุหวิทักษ์กล่าวต่อว่า ลักษณะสี่เหลี่ยมมีขนาดสูงประมาณ สอง เมตร กว้าง หนึ่ง เมตร มีอักษรจารึกไว้ทั้งสี่ด้าน แต่ไม่สามารถอ่านออกได้ว่ามีข้อความอะไร เนื่องจากมีตะไคร่ปกคลุมทับตัวอักษร ผู้สื่อข่าวถามว่า หลวงพ่อทักจะเข้าไปสำรวจในพื้นที่โซนเขาวงกตหรือเมืองลับแลหรือไม่ พระสมุหวิทักษ์กล่าวต่อว่า อาตมายังไม่ได้คิดจะเข้าไปสำรวจ เนื่องจากยังหวั่นเกรงอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ ประกอบกับการที่อาตมามาสำรวจแต่ละครั้ง ก็จะมาโดยลำพัง ยิ่งโซนเขาวงกตมีคำล่ำลือว่าเป็นดินแดนลึกลับมาตั้งแต่อดีต ก็ยิ่งทำให้รู้สึกหวั่นเกรงต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในผืนป่าแห่งนี้ ก่อนหน้านี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกา วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีการค้นพบสำนักสงฆ์เก่าแก่ ชื่อสำนักสงฆ์ดอยผาแท่น ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านหมู่สอง บ้านสันปูเลยน้ำโจ้ ตำบลสีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน มีเนื้อที่ทั้งป่าทึบและภูเขา ถึง หกร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ ภายในบริเวณนี้ นอกจากจะมีกุฏิและศาลาเหมือนเหมือนวัดโดยทั่วไป ยังพบกับร่องรอยทางเดินกรรมฐานของพระปฏิบัติของเกจิอาจารย์ในอดีต มีรูปปั้นฤาษีเก่าแก่นั่งสมาธิอยู่สองตน ห่างกันประมาณ สองร้อย เมตร ชี้มือไปยังแอ่งน้ำ มองดูสภาพบริเวณสำนักสงฆ์ มีสภาพรกทึบ น่าวังเวงยิ่งนัก หลวงพ่อทัก หรือพระสมุหวิทักษ์ สันตจิตโต วัย สี่สิบสอง ปี เล่าว่า อาตมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดหนองสลิง ในตำบลสีเตี้ย เมื่อช่วงวันเข้าพรรษา ได้เดินทางมาปลีกวิเวก ที่สำนักสงฆ์ดอยผาแท่น ซึ่งครูบาปัน พระนิพนธ์ ปัญญทโร จำพรรษาอยู่เพียงองค์เดียว เมื่ออาตมามาปลีกวิเวกคืนแรก ตกดึก ขณะที่นอนอยู่ในกุฏิ ได้ยินเสียงชาวบ้านตีฆ้อง ตีกลอง ดังสนั่น คิดว่าชาวบ้านคงพากันมาทำบุญ พอรุ่งเช้า ได้ถามครูบาปันว่า มีชาวบ้านที่ไหนมาทำบุญกัน ก็ได้รับคำตอบว่า ไม่มีชาวบ้านมาทำบุญแต่อย่างใด ต่อมาทางอาตมาได้ออกสำรวจในพื้นที่ใกล้วัด พบว่ามีร่องรอยเก่าแก่ของทางเดินกรรมฐาน ปฏิบัติธรรมของเกจิอาจารย์ในสมัยก่อน และยังพบรูปปั้นท่านั่งสมาธิของฤาษีเก่าแก่จำนวนสององค์ อยู่ห่างกันประมาณ สองร้อย เมตร ทางผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังว่า จะมีรูปปั้นฤาษีทั้งหมดสี่องค์ เพิ่งค้นพบอยู่สององค์ และจะค้นหาอีกสององค์ ว่าอยู่ที่จุดไหน เนื่องจากภูมิประเทศของสำนักสงฆ์ดอยผาแท่น มีทั้งลำห้วย ป่า และหินผาสลับซับซ้อนกันเป็นจำนวนมาก มีเนื้อที่ถึง หกร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ น้อยคนนักที่จะเข้ามาในบริเวณนี้ นอกจากชาวบ้านในละแวกนี้เท่านั้น นานๆจะมาหาเห็ดกัน เนื่องจากมีการเล่าขานว่า ดอยผาแท่นแห่งนี้ มีพื้นที่สลับซับซ้อน เสมือนเขาวงกต หรือเมืองลับแล เมื่อมีคนเข้ามาแล้ว มักจะหลงป่า กลับออกมาไม่ได้ สำหรับประวัติดอยผาแท่น เกิดจากหินผาถูกน้ำกัดเซาะ ได้แตกเป็นแผ่นๆ คล้ายที่นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ทางพระครูโกมุสราธิคุณ หรือครูบาเมืองแก้ว เกจิอาจารย์สายปฏิบัติธรรม ของอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ท่านเป็นผู้บุกเบิกสถานที่แห่งนี้ จึงเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกสองท่าน คือครูบาสุรินทร์ สุรินโท และครูบาคำมูล นอกจากนี้ในอดีต หลังวันสงกรานต์ของทุกปี ชาวบ้านจะมาแห่ขอฝน และเชื่อกันว่าดอยผาแท่น มีเทวดาอารักษ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ ทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล นี่เป็นเพียงความเชื่อของคนในหมู่บ้านเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ